โอเคครับ ก็วันนี้ก็จะมาจาก ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจวิธีการลงม็อดภาษาไทยนะครับ ว่าทำยังไงบ้างครับผม โอเค ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ไปที่เว็บอันนี้นะครับ Easy Mod นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ อ่าเว็บม็อดอันนี้ไว้ในใต้ description นะครับ หรือตรงช่องคำอธิบายนะครับ หลังที่เราเข้าเว็บไซต์มานี้มาแล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ตรง Bully ครับ คือข้างล่างตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างจะมี ม็อด Bully เป็นอันดับแรกครับ โอเค หลังจากนั้นกดที่ดาวน์โหลดครับ หลังจากนั้นครับให้เลื่อนหาเอ่อ จอย for free ไป นะครับ โอเค หลังจากนี้ครับเราก็จะได้เข้ามาในเว็บ Easy Mod อีกเว็บหนึ่งนะครับ โอเค ไอ้ตรงนี้จะเป็นม็อดภาษาไทยนะครับ โอเคตรงนี้จะเป็นม็อดภาษาไทย ส่วนตรงนี้จะเป็น อ่า ไฟล์แก้เกมเด้งกับบวกปลดล็อก เอฟ พี เอส หก เอฟ พี เอส ครับผม หกสิบ เอฟ พี เอส ดาวน์โหลดได้ที่ จี เอส Mod ครับผม แล้วก็อันที่สองจะเป็นไฟล์แก้ภารกิจบั๊กครับผม อ่าด่าน Snowball ส่วนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการโหลด ลงม็อดภาษาไทยครับผม หลังจากนั้นครับผมเราก็ กดดาวน์โหลดไปนะครับ โอเค โอเค หลังจากเราดาวน์โหลดแล้วผมเราก็ไปใส่ใน โฟลเดอร์อะไรก็ได้ผมเดี๋ยวผมสร้างไว้แล้วเป็นม็อดเกม Bully ภาษาไทยนะครับ กดเซฟไปแล้วก็จะดาวน์โหลดให้นะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม ตรงนี้ปิดไปได้เลยนะครับ พับหน้าจอไป เราไปที่เกม Bully ครับ กดคลิกขวาครับผม คุณสมบัติ เราไปที่เปลี่ยนภาษาตรงนี้นะครับ ให้เปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับ บันทึกไว้ที่ไฟล์ไหนก็ไปที่ไฟล์นั้นนะครับ โอเค ผมบันทึกไว้ที่นี่ครับ ม็อดเกมภาษาไทย Bully กดแตกไฟล์ครับผม โอเค หลังจากนั้นหลังจากนั้นครับผมเราจะได้เป็นไฟล์ที่แตกออกมานะครับ เราก็จะเข้าหน้านี้ไว้นะครับ หลังจากนั้นครับผมเราก็ ไปที่หน้า Steam ครับ กดที่ขวาที่ เกม Bully ไปที่ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่องครับ เราก็เลื่อนหาอันแรกก่อนแล้วกันครับผม เอาเป็น ตัว config แล้วกันครับ โอเค เราก็กดที่ config เข้าไปครับ ลากอันนี้เข้าไปในนี้ครับ โอเค โอเค จะอยู่อย่างนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนผมน่าจะผิดไปทีนี้ อ่า เอาเอากดเอามาก่อน โอเค เราต้องลากอันเก่าครับผมลากอันนี้ออกมา อ่า สักครู่สักครู่ อ่า อย่างนี้ครับผม อย่า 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 อย่าลากทับอันนี้ มันจะเข้าไปอยู่ในโฟลเดอร์ เราต้องลากเข้ามาในตรงช่องช่องนี้ครับ เพื่อที่จะวางทับกันนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับผม เราก็ไปอันหนึ่งครับ เป็น ที เอ็กซ์ ดี ครับผม เราก็กดเข้าไป ที่จริงลากเข้า อ่า กดเข้าไฟล์ข้างในแล้วก็ลากเข้าไปได้เหมือนกันนะครับ โอเค อ่ะ กดเข้าไป ลากเข้าไปในนี้ กด skip โอเค โอเค ต่อไปส่วนตัวเกมของ Bully เราก็ลากเข้าไป เหมือนกันเลย กดวาง ก็คือวางทับไปนะครับ แค่นี้ครับ เราก็กดปิดเข้าไป แล้วก็ลอง ลองรันตัวเกมดูนะครับ โอเคครับผม หลังที่ที่เราเข้ามาแล้วนะครับผม เราจะเห็นได้ว่าตัวเกมของเรานะครับผม ตรงหน้าดาวน์โหลดที่เขียนว่า loading กลายเป็นภาษาไทยแล้วนะครับ โอเค